ทำไมมึงไม่หาเมียสักคนวะไอ้จ้อย ในพวกเราก็เหลือแต่มึงคนเดียวแล้วที่ไม่มีเมียสักที เออ สาวๆในหมู่บ้านเราก็มีตั้งเยอะมึงก็เลือกสักคนสิวะ พวกมึงก็พูดง่ายกูไม่ได้หล่อเหมือนพวกมึงนี่หว่าใครมันจะมาชอบวะ จ้อยบอกอย่างตัดพ้อก่อนจะกระดกเหล้าเข้าปาก ท่ามกลางเสียงหัวเราะชอบใจของแหลมกับแดงสองเพื่อนรัก ที่ได้แต่ตบบ่าปลอบใจ สามหนุ่มพากันนั่งกงเหล้าตั้งแต่หัววัน และกำลังพูดถึงเรื่องที่ไอ้จ้อยไม่ยอมมีเมียเป็นตัวเป็นตน ด้วยรูปร่างที่ผอมแห้งและหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่จนไม่มีใครสนใจ ทำให้ไอ้จ้อยได้แต่น้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง ว่าชาตินี้คงหาเมียไม่ได้เป็นแน่ เวลาล่วงเลยมาถึงช่วงเย็น ซึ่งพวกเขาได้นัดกันตั้งแต่เช้า ว่าจะไปวางไซดักปลาที่นาด้วยกัน แต่ตอนนี้ไอ้แดงและไอ้แหลมกลับเมาปลิ้นนอนสลบไม่ได้สติไปแล้ว ไอ้จ้อยจึงตัดสินใจ คว้าจอบแบกไซดักปลาเดินไปที่นาเพียงคนเดียว ชายหนุ่มเดินลัดเลาะไปตามคันนา ผ่านต้นข้าวเขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์ ผืนนากว้างที่มีน้ำเจิ่งนองจากฝนที่ตกลงมา ก็เต็มไปด้วยกุ้งหอยปูปลา พอให้ชาวบ้านได้ออกมาจับหาอยู่หากินกันไป เมื่อมาถึงที่เหมาะๆซึ่งเป็นแปลงนาที่อยู่ติดกับชายป่า จ้อยก็ลงมือขุดดินจนเกิดเป็นร่องพอให้น้ำในนาไหลลงมา ก่อนจะนำไซดักปลามาวางไว้ กะว่าถ้าได้ปลาซิวปลาสร้อยก็จะเอาไปหมกกิน เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น จ้อยก็เดินไปทิ้งตัวลงนอนยังเถียงนา ด้วยความรู้สึกมึนหัวจากฤทธิ์ของสุรา ก่อนที่เขาจะพลอยหลับไปในที่สุด